อึ้งเลย เผยรายได้ลิซ่าปีนี้ฟาดไปอื้อชาตินี้คงใช้ไม่หมด เพจดังเผยรายรับของลิซ่าBLACKPINK ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลอดเวลา หนึ่ง ปี รู้ตัวเลขแล้วทำเอาสะพรึง เรียกว่าตกเป็นกระแสข่าวทุกฝีก้าวเลยจริงๆค่ะสำหรับไอดอลสาวลิซ่าลลิสามโนบาลจากวง BLACKPINK นั่นเอง ด้วยชื่อเสียงความโด่งดังของเธอนะคะ ที่ไปไกลระดับโลกทำให้ลิซ่านะต้องเผชิญกับการจับตามอง โดยโดนพูดถึงและถูกจับไปเชื่อมโยงในประเด็นข่าวไปซะเกือบทุกเรื่องนะคะ และนอกจากชื่อเสียงความโด่งดังและทรงอิทธิพลของเธอแล้วนะ รายได้ที่ตามมานะคะ ก็เป็นกอบเป็นกำเช่นกัน โดยล่าสุดนะคะ ก็มีการเปิดเผยว่ารายรับในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ของลิซ่าแค่เพียงปีเดียว อาจจะทำเงินมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทไปแล้วนะ โดยแยกเป็นนะคะ ค่าตัว brand ambassador ของสินค้าแบรนด์หรูถึง สิบห้า แบรนด์จาก สิบ ประเทศทั่วโลกด้วยกันนะคะ รวมแล้วคาดว่าจะมีรายได้กว่า หนึ่งพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะ รายได้จากช่อง YouTube BLACKPINK นะคะ ที่ไม่เกี่ยวกับค่ายอีกประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทต่อปีนะ เป็นช่องนะคะที่มีรายได้สูงเป็นอันดับสองในบรรดาช่อง K-pop ทั้งหมดนั่นเอง รองจากช่องของวง บี ที เอส นะคะ และนี่นะคะก็ยังไม่นับรายได้จากยอดขายอัลบั้มทั้งงานเดี่ยวงานวง รวมทั้งค่ารีวิวสินค้าในโซเชียลมีเดียส่วนตัวอย่าง Instagram ที่มีผู้ติดตามสูงถึง หกสิบหก ล้านอีกด้วยนะคะ ซึ่งจากทั้งหมดที่กล่าวมานะ คาดว่ารายได้ปีเดียวของลิซ่านะคะ น่าจะสูงเกิน หนึ่งพัน ล้านบาทไปไกลลิบแล้วนะ และก็คิดว่าชาตินี้นะคะ ใช้ยังไงก็ไม่หมดนั่นเอง หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ